กระซิบบอกเราสวัสดีค่ะ รถกระบะสวยๆ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ Mitsubishi Triton สี่ประตู โฟร์วิล นะคะ รถปี ศูนย์หก ค่ะ พร้อมลุยนะคะ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทค่ะ พวงมาลัย power นะคะ รถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ เกียร์โฟร์สามารถใช้งานได้ปกติ เครื่องดี ช่วงล่างแน่น ล้อแม็กขอบ สิบแปด ยางสภาพดีทั้งสี่เส้นเลยนะคะส่วนสีรอบคันก็ยังบางๆทั้งคันเลยค่ะ รถยังดูดีนะคะ แอร์เย็นฉ่ำ พร้อมใช้ พร้อมขับ ภาษี หกเก้า สภาพสวยนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ พร้อมวิ่งได้ทั่วไทยเลยทีเดียวค่ะ กระจกขึ้นลงไฟฟ้านะคะ และปรับข้างไฟฟ้ากันได้ค่ะ ท่านใดที่สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถดูตัวจริงกันได้ในจังหวัดแพร่นะคะมีเบอร์ติดต่อผู้ขายค่ะ โทรคุยโทรนัดล่วงหน้านะคะ และไปทดลองขับตัวจริงกันด้วย จะได้ตรวจสอบสภาพรถและเอกสารให้ชัดเจนนะคะ สวัสดีค่ะ